แล้วบอก
สวัสดีครับผมวันนี้กลุ่มของพวกผมก็จะทำการเลือกซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับผมโดยใช้วิธีการ MADM ในการช่วยในการตัดสินใจครับ ครับผมและนี่ก็คือสมาชิกในกลุ่มของพวกผมนะครับผม ครับผมวัตถุประสงค์นะครับก็คือหนึ่งเลยก็คือต้องได้เป็นมอเตอร์ไซค์เกียร์อัตโนมัติครับผมสองก็คือประหยัดค่าน้ำมันนะครับผมค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่ถูกครับสามก็คือสามารถใช้งานได้สะดวกมีความคล่องตัวสูงครับผมสี่ก็คือเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันในทุกๆวันครับห้าก็คือราคาจะอยู่ในช่วงราคาที่70,000ถึง150,000 บาทครับผมหกก็คือต้องการมอเตอร์ไซค์ที่มีความจุ CC ที่น้อยที่สุดครับเพราะว่ามีผลต่อค่าใช้จ่ายในการต่อพรบครับผมยิ่ง CC เยอะยิ่งแพงครับ
ครับถัดมาก็เป็นตัวเลือกการตัดสินใจนะครับ ก็มี7รุ่นด้วยกันนะครับ คือ1คือ Honda ADV นะครับ2ก็คือ Yamaha Grand Filano นะครับ3ก็คือ Yamaha Aerox แล้วก็4ก็คือ Honda PCX 5ก็คือ Vespa Sprint ครับข้อที่6ก็คือ Yamaha NMAX ข้อสุดท้ายนะครับคือ Lambretta นะครับ
ส่วนเกณฑ์การตัดสินใจนะครับ อย่างแรกเลยเรามองที่ราคาก่อน ซึ่งก็จะเป็นหน่วยบาทนะครับ อย่างที่สองก็คือความประหยัดน้ำมันเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อลิตรครับ หน่วยที่สามครับเป็นแรงบิดเป็นนิวตันเมตรนะครับเป็นหน่วย หน่วยที่สี่แรงม้าก็ใช้หน่วยแรงม้าเลยครับ อย่างที่ห้าคือน้ำหนักของตัวรถใช้หน่วยกิโลกรัมครับ อย่างที่หกความจุถังน้ำมันใช้หน่วยเป็นลิตรครับ อย่างที่เจ็ดความจุเครื่องยนต์ใช้หน่วยซีซีครับ แล้วก็อย่างที่แปดอย่างสุดท้ายเป็นขนาดช่องเก็บสัมภาระใช้หน่วยลิตรครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลแสดงตารางของ alternative หรือว่า ตัวเลือกนะครับ แล้วก็เป็นการ แสดงเกณฑ์การตัดสินใจนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง weight นะครับ เราก็จะกำหนดให้ราคากับความประหยัดน้ำมันนะครับ มี weight สูงสุดนะครับ เพราะว่าตรงกับความต้องการของเรานะครับ ซึ่งเราต้องการ รถที่เดินทางประหยัดนะครับ แล้วก็ราคาถูกครับ
ครับต่อไปนะครับจากตารางเมื่อกี้ก็เราก็จะทำการ normalize ด้วยวิธีการ linear และ vector นะครับ เพื่อทำการ วิเคราะห์ในวิธีการต่างๆต่อไปครับ
ครับผมโดยวิธีการตัดสินใจแรกนะครับผมทำการใช้วิธี Simple Additive Weighting นะครับผมหรือ SAW นะครับผมโดยก็จะทำการนำตารางที่ normalize โดย linear นะครับผมไปแต่ละ attribute นะครับไปคูณกับ weight ของแต่ละทางเลือกนะครับผมก็จะได้ ค่าออกมานะครับผมโดยหากใช้วิธี SAW ก็จะเลือก Yamaha Aerox 155 cc ปี 2024 ครับ ด้วยผลรวมมากที่สุดก็คือ VA6 ที่ 0.762 ครับผม
ถัดมานะครับก็เป็นวิธี weight product method นะครับ ซึ่ง เราจะทำการ เอาค่าของแต่ละ เกณฑ์การตัดสินใจของแต่ละ alternative นะครับ มายกกำลังด้วย weight นะครับ ซึ่งถ้าเป็น วิธีนี้นะครับ จะใช้ได้ก็คือ Honda นะครับ จะเลือก Honda ด้วยผลรวมมากที่สุดก็คือ 0.495 ครับ
ครับต่อไปนะครับเป็นวิธีการ TOPSIS นะครับ ก็คือเราจะใช้ตารางของ เวกเตอร์ที่เป็น normalize vector นะครับ มาคำนวณต่อ แล้วก็จัดเรียง rank นะครับ ซึ่ง rank ที่ดีที่สุดเนี่ย เราจะได้เป็น Yamaha Grand Filano Hybrid ปี 2023 ครับ เป็นอันดับหนึ่ง
ส่วนวิธีต่อไปนะครับเป็น elimination by aspect นะครับหรือ EBA นั่นเอง ซึ่งวิธีนี้เราก็จะทำการ ตั้ง choice ขึ้นมาแล้วตัดออก ตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นะครับ ซึ่งหากใช้วิธีการ EBA ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น Yamaha NMAX 115 cc ปี 2023 ครับ เป็น rank อันดับหนึ่ง rank ที่เหลือตามตารางได้เลยครับ
ถัดมานะครับก็เป็นส่วนสุดท้ายนะครับ เราจะทำการ ทำค่าหาค่าเฉลี่ยนะครับ จาก 4 วิธีการที่เราได้มานะครับ ซึ่ง พอมาทำค่าเฉลี่ยปุ๊บ เราจะได้คำตอบก็คือ Yamaha NMAX 155 cc ปี 2023 ครับ ซึ่ง ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรา คือประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ เดินทางได้สะดวกนะครับ มากที่สุดนะครับ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ